ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักเรียนนักศึกษาที่เข้าค่าย พัฒนาจิตณวัดวัดภูแก้วอีกเช่นเคย เธอถามว่าภูตผีปีศาจมีจริงหรือเปล่าก็มีจริงนะฮะ ทำไมคนเราจึงต้องฝันด้วยก็เป็นธรรมชาติของจิต จิตก็ไม่สงบอ่ะ ก็เรียกว่าอะไรล่ะฮะท้องไส้ผิดปกติ เทพนิมิตจิตสังหรณ์จิตนิวรณ์จิตเข้าสู่ภวังค์เหตุและฝันมันเยอะฮะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเหลวเกือบ 100% นั่นแหละ มันก็ฝันนะฝันก็คือไม่จริงก็ไม่ควรจะเอานิยายอะไรมัน แต่ว่าจิตมันไปเก็บอะไรไว้เยอะไปสะสมอะไรไว้เยอะ เพราะบางทีก็ตกกลางคืนเราก็ ไปเหนี่ยวอารมณ์เหล่านั้นก่อนจะหลับ แล้วเสร็จแล้วก็จิตมันก็ไปปรุง ของมันนะก็ทำให้เราฝัน เพราะอะไรเพราะว่าสติสัมปชัญญะเราไม่มี เนื่องจากเราหลับอยู่ แต่ว่าปฏิกิริยาทางจิตเขาก็มีอาการอะไรเขาแต่อะไรของเขาอยู่พอสมควรนะครับ มันก็ไม่ควรติดใจหรอก แล้วฝันร้ายมันจะเป็นจริงหรือเปล่าทั้งร้ายทั้งดีนะโอกาสเป็นจริงนี่น้อยมาก แล้วก็ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับความฝันมากนัก วิตกกังวลเสียสุขภาพจิตเปล่าๆข้อต่อไปถามว่าอยากทราบวิธีที่จะทำให้จิตใจสงบที่สุดอะ เมื่อเกิดปัญหาชีวิตกับตัวเองเช่นปัญหาครอบครัวปัญหาเกี่ยวกับการเรียน ไม่ได้หรอก คือต้องมองว่าปัญหานั้นเนี่ยมันเป็นเหตุและไม่ใช่เป็นผลที่เกิดมาจากเหตุ เหตุมันสงบหรือเปล่าหรอก เช่นปัญหาเกี่ยวกับการเรียนเรามีความรู้ความเข้าใจทุกเนื้อหาสาขาวิชาหรือเปล่าพร้อมจะสอบหรือเปล่า พร้อมจะเขาพิสูจน์ทดสอบพร้อมจะให้เขาวัดผลหรือเปล่า ถ้าเราพร้อมมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เราต้องไม่ต้องไปวิตกกังวลไปต้องเดือดร้อนอะไรแสดงว่าจิตใจก็สงบได้ ทีนี้ปัญหาครอบครัวเนี่ยเรื่องบางเรื่องเนี่ยต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาเสียบ้าง นะไม่ใช่ว่าเราจะไปเรื่องเป็นเจ้ากี้เจ้าการไปทำเป็น อะไรก็เรียกเปรตขยันไปจัดคนนอนบนศาลานะฮะ เขาเล่า ว่าเปรตตัวหนึ่งไปอยู่บนขื่อศาลา แล้วคนก็มาพักอยู่ที่ศาลาหลังนั้น เปรตมองไปเห็นมนุษย์นอนไม่ค่อยจะเรียบร้อยเลย ปีนป่ายเกะกะไม่ค่อยเรียบร้อยเท้าก็ไม่เสมอกันหัวก็ไม่เสมอกันเลยก็นึกขยันขึ้นมาก็ลงไปจัด ให้นอนเรียบร้อยก็โดยเริ่มในการดึงเท้า พอเท้าเสมอนี่ปรากฏว่าหัวมันไม่เสมอก็ดึงหัว หัวเสมอเท้าก็ไม่เสมออีกละก็ดึงกันไปดึงกันมาอย่างนั้นนะไม่ต้องทำคนก็ไม่ต้องนอนนะฮะ เปรตก็ไม่ต้องนอนกัน เพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ย บางเรื่องเนี่ยต้องปล่อยว่าเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยต้องยอมรับสภาพเขาเลย เช่นพ่อแม่เป็นคนขี้บ่นจู้จี้จุกจิกอะไรอะไรชอบทะเลาะวิวาทกันเอง ก็ปล่อยเขาไปอ่ะ เว้นไว้แต่ว่าบางครั้งบางโอกาสบรรยากาศมันดีพอจะพูดจาอะไรกันได้ก็พูดจากันแต่ไม่ควรจะเอาความทุกข์ของคนอื่นมาแบกหามไว้ ญาติพี่น้องคนภายในบ้านจะมีเท่าไหร่ก็ตามตามปกติคนในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยมากนะ ไม่ค่อยมากไม่ค่อยสลับซับซ้อนแต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งคือวิธีการเลี้ยงลูกเนี่ยเราไปเรียนแบบฝรั่งแล้วก็เรียนอะไรมากอย่างเรียนเนี่ยจีนคอมมิวนิสต์นี่มีปัญหาใหญ่ ปรากฏว่าลูกเข้ากับคนอื่นไม่ได้ เวลาเนี้ยกำลังเขาบอกว่าจะเป็นผิดผลของมนุษย์เป็นร้อยร้อยล้านนะไม่ใช่เล่น แล้วต่อไปจะมีปัญหาคือว่าทำงานร่วมคนอื่นไปได้เข้าคนอื่นไม่ได้เพราะอะไรเพราะใหญ่ทั้งนั้นเลย มันเลี้ยงเด็กแบบฮ่องเต้ เพราะอะไรเพราะว่าเขาควบคุมการมีลูกมากๆเด็กคนหนึ่งเนี่ยอาม่าอากงอาอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยโอ้ก็ใจแก นะแม้แต่ครอบครัวไทยเนี่ยเคยไปที่บ้านแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าย่าเนี่ยระดับย่านี่มี 7-8 คน ระดับป้าเท่าไหร่ระดับน้าเท่าไหร่ระดับอาเท่าไหร่ เต็มไปหมดเลย ต่างคนต่างก็โอต่างคนต่างก็โอก็ใจกัน เด็กก็เป็นจักรพรรดิไปเลย แล้วเสร็จแล้วไปเข้าคนอื่นมันใหญ่อย่างนั้นไม่ได้สั่งการไม่ได้ แต่บัญชาการในที่อื่นไม่ได้มีแต่แม่ทัพทีนี้บัญชาการกันใหญ่เลย นั่นคือปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เรารู้และเรารับผิดชอบเฉพาะส่วนของเรา รู้ว่าภายในครอบครัวเนี่ยเราเป็นใครแล้วเมื่อสัมพันธ์กับคนนั้นเราเป็นใครสัมพันธ์คนนี้เราเป็นใคร แล้วท่าทีที่ถูกต้องเนี่ยคือไม่ดึงปัญหามาหาตัวเองนี่คืออะไร เคยสังเกตไหมพระพรหมเนี่ยก็ทำให้สีหน้า หรือเอาบ้านดีกว่า บ้านเนี่ยเรามีห้องน้ำมีห้องอาหาร มีห้องรับแขกมีห้องนอนแล้วก็ บ้านกับบริเวณนะ แม้จะมีอย่างนั้นจริงอะแต่เราใช้ทีละอย่าง บริเวณบ้านนั้นเป็นเรื่องที่ต้องดูแลรับผิดชอบไปมุมกว้างๆนะฮะไม่เจาะรายละเอียด แต่ห้องน้ำนี่มันเน้น เน้นขจัดทุกข์เลย ห้องอาหารนี่เน้นขจัดหิวเห็นไหม สองแห่งนี้เน้นการขจัดปัญหาถ้ายังขจัดปัญหาไม่ได้เนี่ยยังไม่เลิกใช้ห้องนั้น ทีนี้ห้องรับแขกเนี่ย มันก็คือสังสรรค์สันทนาการสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันนั่งคุยกัน อาจจะดื่มจะกินอะไรอะไรก็ว่ากันไป แต่พอห้องรับแขกพอ ถึงคราวว่าเราอาบน้ำแล้วเรารับประทานอาหารแล้วแขกก็กลับแล้ว ประตูหน้าต่างบ้านช่องก็ปิดเรียบร้อยแล้วมันก็นอนนะ เห็นไหมเราต้องนอนบ้าง เราต้องหลับเสียบ้าง เรื่องบางเรื่องเนี่ยอย่าดูอย่าเห็นได้เลยก็ดี ไม่ใช่ไปสู่รู้ไป จุ้นจ้านไปก้าวก่ายก็ตลอดระยะเวลาเลย พระเจ้าทรงสอนเรื่องการวางตัว ไม่ให้คนสนใจเรื่องไร้สาระของบุคคลเอง หรือกิจการที่ทำแล้วไม่ได้ทำคนนั้นทำงานไม่เรียบร้อยคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ เว้นไว้แต่เราเป็นผู้ควบคุมนะฮะ เป็นผู้ควบคุมเป็นผู้ดูแล แต่ไว้ดูซิว่าเราเป็นใครเรามีหน้าที่มีสถานะอย่างไรแล้วก็งานของเราในทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำถ้าทำเนี่ยเป็นยังไง ถ้ายังไม่ได้ทำเนี่ย ควรถึงเวลาทำแล้วยัง แล้วถ้าทำแล้วเนี่ยทำยังไงให้ดีขึ้นไปกว่านี้ มันถ้าเราคิดเรื่องเหล่านี้เราแก้ปัญหาได้ แต่ที่เรายุ่งยุ่งเนี่ยคือเราไปคิดแต่จะแก้ปัญหาบุคคลอื่น เคยพบปัญหาของ ข้าราชการกับนักศึกษาจากนิด้านะฮะ ด็อกเตอร์ที่เป็นอาจารย์ที่นิด้าเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ก็เอามาให้ สำเนาหนึ่งนะฮะ ถ่ายสำเนามาเราอ่านแล้วเราท้ออะไร ว่านี้หรือปัญญาชนรู้เรื่องศาสนาใน ชาติตัวเองอย่างนี้แหละ เข้าใจอย่างนี้แหละ เคยพบคนบางคนน่ะเวลาคุยกันเมื่อไหร่เนี่ยก็ด่าพระให้ฟังตลอดเลย อายุแกตั้ง80แล้ววะ ในวันก่อนก็เตือนบอกว่าโยมมองพระให้ชัดเจนกว่านั้นหน่อยนะ รู้สึกว่าโยมมองเป็นจินตนาการมากไป คล้ายๆกับพระเป็นบุคคลสำเร็จรูปที่บกพร่องอะไรไม่ได้เลย บกพร่องเป็นด่าเลย นั่นคือการหลงผิดการเข้าใจผิดนะ ด่าคนทำผิดเราก็บาปนะ บาปนี่คือมันเกิดจากจิตที่เราขุ่นมัวเราเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้จิตขุ่นมัวเศร้าหมองมันก็เป็นบาป แล้วปัญหามันได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเธอไปด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าคนโน้นแล้วตัวเองล่ะตัวเองทำไมไม่คิดแก้ล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองที่ตัวเราเอง ที่จริงเราก็ทำอยู่เห็นไหมตอนแต่งตัวยืนหน้ากระจกตอนหวีผมตอนทำอะไรเนี่ยอยู่หน้ากระจกเราอยู่หน้าเราทำอะไรแต่เราได้นี่นะ กับร่างกายทำไมเราทำได้เราอาบน้ำได้เราถูตัวได้เราตกแต่งตัดเล็บตัดอะไรเล็บมือเล็บเท้าต่างๆเนี่ย จำหน้าร่างกายเกิดความสะอาดทำไมทำได้ล่ะ และจิตเนี่ย มันก็ของเราเหมือนกันทำไมเราไม่ทำล่ะ ทีนี้ถ้าเราทำจิตจะบ้างนะ ไม่ดูไม่เห็นจะบ้างเฉยๆจะบ้างแล้วเราก็ทำได้อยู่แล้วปกติเนี่ย ให้เราสังเกตว่าแต่ละวันที่เราเดินออกไปจากบ้านแล้วก็สวนกับคนเนี่ย มีเป็นอันมากที่เราไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร มากกว่าที่เรารู้ว่าเขาเป็นใคร เราคุยกับคนเนี่ย น้อยกว่าคนที่เราไม่ได้คุย เพราะถ้ามีปัญหามันก็มีกับคนที่เราใกล้ชิด แล้วถ้าใกล้ชิดก็ยอมรับ สถานภาพของเขา ยอมรับ ความจำกัดในตัวของเรา อย่าไปแบกโลก อย่าไปแบกสังคมเอาไว้มากเกินไป ภารกิจหน้าที่เป็นเรื่องต้องทำก็คือต้องทำแต่ข้อสำคัญว่าอย่าแบกโลกเอาไว้ โลกนี้ก็มีให้เหยียบนะฮะไม่ใช่มีให้แบก คือปัญหาที่ นักเรียนถามมาเนี่ยนักเรียนนักศึกษาก็ถามมาเนี่ย พระท่านไป พิมพ์มาให้ แล้วก็ท่านจัดหมวดหมู่มาให้ซึ่งบอกว่ามันจะสะดวกในการตอบคือจะได้ข้อความต่อเนื่องในเรื่องเดียวกัน แต่ว่า เวลาถามเนี่ยมันก็แล้วแต่ใครถามก่อนถามหลังนะ แต่ตามปกติเวลาไปพูดเนี่ยเขาจะมีปัญหากองอยู่ก่อน มาก็จะสังเกตว่าถ้าปัญหามากเนี่ยเราจะตอบเฉพาะปัญหาไปเลย เพราะบางเป็นการอธิบายอะไรได้เยอะ แต่ถ้าปัญหาน้อยเนี่ยเราจะนำความอะไรไปก่อนแต่ส่วนมากแล้วจะปัญหาจะมาก อย่างปัญหาในคราวนี้เป็นร้อยนะ ซึ่งเวลาที่เขาให้เนี่ยอย่างมากที่สุดเนี่ย3 ชั่วโมงครึ่งเราก็ตอบไม่ทันนะ เพราะปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันอะไรอย่างไรทำไมเพราะเหตุใดอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะต้องอธิบายต้องชี้แจง ปัญหาต่อไปจะเป็นเกี่ยวข้องกับกรรมในหมวดที่เกี่ยวกับกรรมมาเริ่มจากข้อที่98เป็นต้นไป เธอถามว่าผู้ที่เป็นนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแต่ยังตัดกิเลสความอยากไม่ได้ยังพูดส่อเสียดประพฤติผิดศีล กับผู้ที่รักษาศีลเป็นบางข้อแต่ปฏิบัติตนกับผู้อื่นอย่างสุภาพดีงามใครจะได้บุญมากกว่า แล้วมีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์มากกว่าคือแบ่งคนเป็นสองคนนะฮะ เลยสรุปว่าเขาแบ่งคนออกเป็นสองคนคือคนหนึ่งเนี่ย เป็นนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแต่ยังตัดกิเลสความอยากไม่ได้ยังพูดส่อเสียดประพฤติผิดศีล มันก็ไม่ได้ทั้งศีลทั้งวิปัสสนาทั้งสมาธินะมันก็ไม่ได้อะไรอะถ้าอย่างนั้น ทีนี้เปรียบเทียบอย่างนี้มันห่างกันเกินไปนะ กับผู้ที่รักษาศีลเป็นบางข้อ แต่ปฏิบัติตนกับผู้อื่นอย่างสุภาพดีงามเห็นไหมฮะมันต่างกันเยอะเลย คือชุดแรกเนี่ยมันมีรูปแบบของนักวิปัสสนาแต่ไม่มีคุณลักษณะของนักวิปัสสนา เพราะอาการกิเลสยังเยอะ วาจาก็ยังทุจริตอยู่แล้วก็ศีลเองก็ยังไม่ได้รักษา ยังไม่เรียบร้อย เพราะข้อเปรียบเทียบแต่มันห่างกันคนประเภทที่สองก็ดีกว่า ทีนี้เมื่อดีกว่าแล้วก็แน่นอนนะฮะว่ามีโอกาสขึ้นสวรรค์มากกว่า แต่ทีนี้เราอย่าลืมว่ามันไม่ลงตัวหรอก เพราะว่าคนเนี่ยก่อนดับจิตเนี่ยมันมีกุศลอกุศลเกิดขึ้นได้ หรือว่ากุศลอกุศลมันตามมาจากอดีตเนี่ยมาให้ผลทำหน้าที่เป็นชนกกรรมก็ได้นะฮะ แต่ถ้าสมมุติด้วยกรรมอย่างเดียวกันอย่างนี้เฉพาะในกรณีนี้นะฮะ เราไม่ต้องเอาอดีตกรรมเข้ามาให้ผลหรือว่าปัจจุบันกรรมจะเรียกอาสันกรรมกรรมจวนจะตายเข้ามาทำหน้าที่เนี่ย คนประเภทที่สองเขาก็ดีกว่า แต่ว่ากระบวนการจริงๆเนี่ยจะพูดยากเพียงแต่ว่าที่แน่นอนอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นไปไม่ได้ที่คนซึ่งทำชั่วแล้วจะบังเกิดในสุคติเพราะการกระทำชั่วของตน เป็นไปไม่ได้ที่คนซึ่งทำดีแล้วจะบังเกิดในทุคติเพราะการกระทำดีของตน ในขณะนั้นๆนะฮะแต่อย่าลืมว่าบาปบุญเนี่ยมันมีอดีต ไกลโพ้นอดีตที่ตามมาโดยลำดับแล้วก็มีปัจจุบันขณะก่อนจะดับจิต ซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้นอกจากคนที่ จะตายนะแล้วก็จะรู้โดยตัวของตัวเอง ซึ่งก็อาจจะเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่เราเห็นเขาก็ทำอยู่ในปัจจุบันก็ได้ แต่แน่นอนที่สุดถ้าเปลี่ยนแปลงก็เป็นผลของกรรมอื่นที่ตรงกันข้ามกับกรรมที่เราเห็นเขาทำ ต้องฟังทั้งหลาย แต่การตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี